กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Girl und Panzer Gamer TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Warplane World War II Dogfight กันนะครับ ไปไป แม่ EP ที่แล้วแม่งบินชนสะพานว่ะ เอ๊ะ เด้ เล่นดู SSR เอ้ย เร็วๆสิหวา กระดอทอง อะไร อีกวะ อะไรอีกวะ ไป เล่นภารกิจ เรือเหมือนเดิมไป จะได้ easy มาแล้วบัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเครื่องบิน ถึงระเบิดเหมือนกูนี่ว่า
Сосредоточьтесь на следующих целях. Уничтожьте вражеские суда.
เอาเครื่องบินถึงระเบิดหายไปละ
Уничтожьте эти цели.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก้าวหาย ไม่เป็นไร ตู ตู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 
Они подстрелили меня.
โดน ใครมันยิงกูวะ ไม่รู้อะ โดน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 แตก แคนนอน40มา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงทีเดียววะ เกือบตาย โอ้โห กูอยู่ตรงเรือนี่เอง แตก Mission complete โอเค ยัง stay on mission อยู่คือยังไม่เสร็จนะจ๊ะ กำจัดเครื่องบินต่อดีรออะไร มา ต่อ ควันขึ้น ควันขึ้น ดำเชีย มิลาปาปาลีมิลาปาปาลี มิลาปาปาลี ทิ้งระเบิดเล่นกันไป โอเค โอ้โห เครื่องบินลำนี้ใช้ไปได้เยี่ยมไปเลย โอเค finish mission แล้วกัน เรามาเล่น mission อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย อูดีเก อี ดีกา
Ребята, командование отправляет вас на новое задание. Мы знаем, вы справитесь.
เดี๋ยว
Защитите наши зенитки вокруг города.
ฟอก
Уничтожьте все вражеские бомбардировщики.
ฟอก ฟอก
Сбейте вражеские истребители.
เปลี่ยนเครื่องบินด่วนเลย
Это задание критически важное для нас.
เปลี่ยนเครื่องบินด่วนเลย
Понял? Ожидаю приказы.
ไป ทิ้งระเบิดไป
Сбрасываю бомбы. Защитите цель.
เยี่ยมไปเลย เอาเครื่องบินลำเดิมมาดีกว่าไป โอ้ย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  นี่เวลาทำลายป้อมปราการ บินไม่ได้ ตืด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  แตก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  แตกยังแตกยังยังมั้ง เราเพิ่งมาใช้กระสุนตรงนี้ เอาวัว ไม่ได้ดูต้นทางไอ้บ้าเอ้ย restart เลย ด่วนๆเลยไอ้บ้าเอ้ย ไปต่อ
Говорит штаб. У нас есть для вас важные цели.
สู้กับ เบียด
Господа, сосредоточьтесь на бомбардировщиках. Уничтожьте вражеские истребители. Выполнение этой задачи имеет огромное тактическое значение в этой войне.
เฮ้ยกูเสียว เหมือนเมื่อ กี้ ระเบิดมาเถอะระเบิดมา
Готов к приказам, командир.
เครื่องบินโซเวียต ได้บินอยู่บน หัวเชื้อเยอรมัน เยอรมันเป็น ตัวจุดชนวน
Бомба сброшена.
ไม่โดนอะไรเลย
Жду приказов.
แคนนอน40มันยิงไม่ได้หรอวะ เอ้ยไม่ใช่แคนนอน40อันนี้มันกระสุน ยิงแค่บินสอยก็ได้วะ อุ้ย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 
Враг уничтожен!
อันนี้คือเกม ออฟไลน์เต็มตัว
Попали!
ใครมัน ไม่ทนไม่ไหวแล้วนะ มานี่ดิ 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 เอากูยิงอะไรเนี่ย
Я за ним!
มานี่ ไม่ต้องไปไหนไม่ต้อง
Меня попали!
เอาแล้วใครมันอะไรวะ
Бомбардировщик выведен из строя!
จะลงน้ำแล้วอุ้ย
Навожусь на цель.
สตูกะสตูกะ
Он задымился!
แต่
Вражеские бомбардировщики в поле зрения! Он мой! Гори! Гори!
กะลี่กะลี่ เกือบ
Ожидаю приказы.
เอลีก็ เอา ไรเห็นมึก เติร์ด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  เย่โดน
Враг атакует цель. Защитите ее.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องยิงหลายนัดจังวะ โดนโดน โดนโดน ใครมันมาด้านหลัง ใครมันมาด้านหลังใครมันมาด้านหลัง เดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน โดนสองใช่ป่ะ mission fail อะไรวะ เอาเลยครับก็ขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ วันนี้มาเล่นแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวตอนเย็นมีเยอะกว่านี้อีกไป